ครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาอยู่กันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยพิเศษนะครับเมื่อวานฮานอย3ฮานอยเด่นมาหมดนะครับเจาะไป2ฮานอยนะครับก็คือฮานอยพิเศษและฮานอยปกติฮานอย วีไอพี เด่นเด้งบนล่างนะครับ แล้วก็ฮานอยปกติเด่นก็เด้งทั้ง0ทั้ง8นะครับเสียดายคือไม่มี830ครับ <laughs> โอเคครับฮานอยพิเศษอย่างที่ผมบอกไปอาจจะย้อน มันย้อนจริงครับจะดีที่ยังมีเจาะ2002อยู่นะครับ แล้วก็โอกาสที่วันนี้จะย้อนอีกไหมก็เป็นไปได้นะครับอย่าลืมนะครับ คนชอบเล่นอาจจะย้อนอีกนะครับเพราะย้อนมา 2-3 รอบติดนะครับ โอเคครับฮานอยพิเศษ ประจำวันที่1ครับ กรกฎาคมนะครับ เดือน7ปี64ท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปผมนะครับไม่อยากพลาดนะครับ กดติดตามไว้ครับนะครับมีโฆษณาครับอันนี้คือช่องทางการสนับสนุนครับ ดูโฆษณาครับอย่ากดข้ามเนาะโอเคครับฮานอยพิเศษวันนี้ครับเด่น4 0 3ครับ เน้นไม่ที่4ครับเน้นไม่ที่4เจาะครับ04 34 54 05 07 09ร้อยมา3ครับร้อยมา3เนาะ ชอบส่วนตัวครับ3443ครับ3443อาจจะลากแตกก็ได้นะอาจจะลากแตกก็เป็นไปได้ส่วนตัวชอบ3443นะครับยังไงก็ลองพิจารณาดูนะครับลองพิจารณาดูนะครับ ก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรถึง ไปเอะใจที่4334ชอบ <laughs> โอเคครับประมาณนี้ครับสำหรับฮานอยปกติครับใครตามแล้วขอให้ร่ำรวยถูกหวยทุกท่านครับอย่าลืมครับอย่ากดข้ามโฆษณาครับเดี๋ยวเจอกันในฮานอยปกติและฮานอย VIP ครับ เฮงเฮงรวยๆทุกท่านครับสวัสดีครับผม